สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้จรัสก็ได้มีโอกาสไปชมกล้วยด่างแดงอินโดนะคะ ซึ่งเจ้าของสวนก็เป็นพยาบาลวิชาชีพ ซึ่งมีใจรักทางด้านการเกษตร แล้วก็ชื่นชอบการปลูกต้นไม้เหมือนกับจรัสเลยค่ะ กล้วยด่างแดงอินโดนะคะ เป็นต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวัสดุปลูกนะคะ เจ้าของสวนบอกว่าก็จะใช้เป็นเฟอร์ไลท์ผสมดินใบก้ามปู แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีการโรยสตาร์กันจีเพื่อป้องกันเพลี้ยและแมลงค่ะ นี่นะคะสำหรับ ฝีมือการถ่ายวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นของน้องปรีดีคนสวยนะคะ ลูกสาวของเจ้าของสวนคนเก่งนั่นเองค่ะ ดูนะคะ ฝีมือการถ่ายทำของน้องค่ะ ส่วนต้นข้างๆนะคะ ก็จะเป็น แดงอินโดเหมือนกัน แต่ว่า ต้นเขียวนะคะ ไม่ได้ออกเป็นใบสีแดงแบบนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็นเขียวอินโด แล้วก็รอลุ้นรุ่นลูกค่ะว่าจะออกแดงหรือเปล่า ที่สวนก็จะมีตัวการ ขยายพันธุ์ที่กล้วยแดงอินโดจากเนื้อเยื่อด้วยนะคะ เดี๋ยววิธีการทำอย่างไรหรือสวนได้มาจากไหนอย่างไร เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องรอวันว่างแล้วก็นัดเจอกันอีกทีค่ะ เพราะว่าพยาบาลวิชาชีพงานก็ค่อนข้างเยอะหาเวลาว่างตรงกันไม่ค่อยจะได้เลยค่ะ อันนี้ก็ต้องอาศัยน้องปรีดีลูกสาวเจ้าของสวนถ่ายคลิปมาให้นะคะทุกคน นี่ดูนะคะ อันนี้ใบก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์สวยเลยค่ะ ต้นสมบูรณ์นะคะ แต่น่าเสียดายที่ไปไม่ทันตอนที่เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางอัพไซส์กระถางนะคะ ก็จะได้ดูถึงวิธีการทำนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เจ้าของสวนใจดีเห็นบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้า ถ้ามีการอัพกระถางเปลี่ยนไซส์กระถาง เดี๋ยวจะตามจรัสมาชมแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอเพื่อที่จะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ดูนะคะ ความสวยงามของเขา ซึ่งกล้วยด่างแดงอินโดนี้ก็เป็นต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็ขายได้ราคาที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว ในบางสวนที่เป็นสวนใหญ่ๆนะคะ ขายก็เฉพาะหน่อนี้ก็รวยเลยค่ะ หน่อหนึ่งราคาตั้งแต่หลักหลายๆหมื่นถึงแสนเลยนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจรัสก็จะพาไปชมอีกสวนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นสวน หมอชินกล้วยด่างแอนเคคตัสนะคะ อาจจะออกเสียงลิ้นพันกันนิดนึง ก็ฟังไม่ผิดนะคะ เจ้าของสวนเป็นคุณหมอค่ะ แต่ว่ายังหาเวลาว่างตรงกันยังไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปถ่ายทำหรือเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะเป็นกล้วยป่าด่างเหลืองระยองนะคะ จะไม่ใช่แดงอินโดนะคะ แต่ก็มีความสวยงามเหมือนกัน แล้วก็ เป็นกล้วยป่าด่างที่ขายได้ราคาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ ความสวยงามของเขานะคะ ก็จะด่างสวยมากเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็น เขียวอินโดนะคะ นี่ก็จะยังไม่ได้ออกแดง ก็รอลุ้นรุ่นลูกค่ะว่าจะออกแดงหรือเปล่านะคะ สำหรับผงม่วงๆที่เห็นลิบๆนั้นนะคะ ก็คือสตาร์เกิลจีนะคะเพื่อนๆใส่ไว้เพื่อป้องกันเพลี้ยและแมลงนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจ กล้วยแดงอินโดนะคะ หรือว่าส่วนนี้นะคะก็ไม่ได้มีเฉพาะกล้วยด่างหรือว่ากล้วยแดงอินโดอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีพวกไม้อวบน้ำแล้วก็บอนสีด้วยนะคะ หากสนใจก็สามารถทัก Facebook สวนไปได้เลยนะคะ ชื่อ Facebook ก็คือน้องปรีดีพี่ไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะ แนบชื่อ Facebook แล้วก็เบอร์โทรสวนไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนสามารถที่จะทักไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจจรัสสุดา channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ